คลังเตือนสถานะนี้ให้รีบแก้ไขด่วน ก่อนที่จะอดรับเงิน 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรอคอยการเยียวยาจากกระทรวงการคลังนะคะ ที่เปิดให้มีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ตอนนี้คนส่วนมากก็ได้รับเงินเยียวยาไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่า มีผู้ผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันแล้วจำนวน 12.8 ล้านคน โดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้านะคะ แต่ทางกระทรวงการคลังก็ออกมาเตือนคนในสถานะนี้ ผู้ลงทะเบียนบางส่วน เมื่อตรวจสอบสถานะการรับเงินแล้ว มีรูปภาพเครื่องหมายถูกสีเหลือง มีข้อความแจ้งว่า ท่านได้รับสิทธิ์ แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงิน ทั้งนี้กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถเข้าไปแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องได้ดังนี้นะคะ 1. คลิกที่คำว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินที่ปุ่มสีเหลืองนะคะ 2. ระบบจะเข้าสู่หน้าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน โดยให้กรอกข้อมูลดังนี้นะคะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 นะคะ คลิกเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ทั้งนี้เมื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินแล้ว ก็จะขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ซึ่งสามารถเข้าไปทำการแก้ไขบัญชีได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ขึ้นสถานะแบบนี้นะคะ ก็ให้รีบเข้าไปดำเนินการโดยด่วนนะคะ ก่อนที่จะอดรับเงิน 5,000 บาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ